สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ลูกตาลนะคะ ทีมงานประเสริฐผลยูสคา101นะคะ วันนี้นะคะน้องตาลมีรถมือ 2 ราคาถูกได้รถมือ 2 เหมือนใหม่นะคะ คุณลูกค้าอยากบอกว่าถูกจริง โปรดาว 1,900 บาท และที่สำคัญผ่อนงวดเริ่มต้น 4,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เลยค่ะ คุณลูกค้า Nissan Almera 1.2 E เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถรุ่นปี 2015 นะคะ อยากบอกว่าได้รถปีสูงมากนะคะ คุณลูกค้ามาดูออปชั่นใกล้ๆกันเลย คันนี้นะคะกระจังหน้าเดิมนะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ โลโก้นิสสันนะคะ คุณลูกค้าไฟหน้าเดิม และที่สำคัญนะคะมาดูกันเลยฝั่งนี้นะคะ น้องมาพร้อมล้อแม็กขอบ 15 นะคะ คุณลูกค้าเป็นแม็กสีทองนะคะแม็กอลลอยนะคะ คุณลูกค้า สวยงามมากเลยนะคะออปชั่นน้องกุญแจรถน้องนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มีปลดล็อกเปิดฝาท้ายนะคะ ตรงนี้ในรีโมทเลยนะคะ อยากบอกว่าออปชั่นเยอะไปดูภายในกันเลย คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ปรับกระจกล็อกพื้นนี่นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงด้านข้าง ออปชั่นเยอะจริงนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าคอนโซลหน้านี่เลยนะคะ น้องวิ่งมา120,000นิดๆเองนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายค่ะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังโทนสีเทาๆ มีโลโก้อเมล่านะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวไปดูด้านนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากเลยคุณลูกค้า เบาะหนังทำความสะอาดง่ายและภายในน้องยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ คุณลูกค้าย้ำอีกทีนะคะ คันนี้เป็น Nissan Almera 1.2 E เกียร์ออโต้นะคะ รุ่นปี 2015 ค่ะ น้องผ่อนงวดเริ่มต้นอยู่ 4,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า สวยมากเลยนะคะ โปรโมชั่นดาว 1,900 บาทผ่อนถูกนะคะ เดี๋ยวเซลล์จะให้ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เปิดฝาท้ายนะคะ เปิดตรงนี้นะคะ เรียบร้อยสบายมากเลยออปชั่นเยอะมากเลย นี่เลยนะคะ กว้างขวางมากเลยคุณลูกค้า ข้างหลังมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ 3 จุดนะคะ คุ้มจริงค่ะ คันนี้ผ่อนถูกนะคะ ราคารถถูกดาวถูกและได้ออปชั่นเยอะด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ สวยงามค่ะ พวกล้ออะไหล่ต่างๆนะคะ อยู่นี่เลยนะคะ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะคะ ข้างหลังนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะก็คือจะมีลูกค้าเก่าเขาจะติดกล้องมานะคะ เดี๋ยวพอท่านลูกค้าซื้อไปนะคะ ใส่จอติดกล้องได้เลยนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นเยอะจริงนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้เป็น Nissan Almera 1.2 E เกียร์ออโต้รุ่นปี 2015 นะคะ ราคารถ 200,000 นิดๆนะคะ ดาว 1,900 บาท ค่างวดผ่อนเริ่มต้น 4,000 นิดๆนะคะ สนใจคันนี้จองก่อนได้ขับก่อน 062-909-8142 นะคะ หรือมาทดลองขับได้ที่ประเสริฐผลยุสคา101 มาไม่ถูกโทรหาเซลล์ลูกตาลนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ